ล่วง ไหนไหน เฮ้ยอย่าพนม มันไม่ดีนะเรา มาฮะโอ้เหลือขาเดียวก็เดียวก็เดียวยังจะสู้อีกเหรอ เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีชาวไม่มีชื่อทุกคนด้วยนะฮะอยู่ผมจิมมี่ไม่มีชื่อชาแนลกันนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม CLONE DRONE in the DANGER ZONE ผมอ่านแบบอ่านธรรมดาเลยอะอ่ะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมเปิดกล้องด้วยอาจจะตกใจนิดนึงนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะลืมหน้าผมไปแล้วนะเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่เราจะสวมวิญญาณเป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งมีจิตวิญญาณของมนุษย์อยู่ในหัวแล้วก็ส่งร่างหุ่นยนต์ไปแล้วเราต้องฆ่าหุ่นยนต์ในการประลองต่างๆมากมายเนี่ยบอกนิดนึงเลยคือผมอัดไปแล้วแต่ว่าคลิปมันออกมาไม่ดีไงผมก็เลยเอ้ยไม่ลงอัดใหม่ไปเลยดีกว่าพอผมจะอัดใหม่ปุ๊บมันก็จะมีปัญหาอีกนิดนึงก็คือว่าเกมมันเล่นจบไป episode หนึ่งไปแล้วนะครับก็ให้เราไปฆ่าตัวนู้นตัวนี้งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอ่ะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเป็นไงครับ Start Story Mode ไปเลยฮะ พรึบ
Shelby Tran.
อันนี้คือชื่อหุ่นยนต์ของเรานะครับเป็นหุ่นยนต์เอ่อแป๊บหนึ่ง เออเนี่ยเป็นหุ่นยนต์นะฮะบอกว่าอ่าจะมีผู้บรรยายสองคนนะครับคอยพูดจาติดตลกแม่ถ้าเป็นเซลนี่ฮะก็จะเป็นนักดาบแบบนี้นะครับให้ฆ่ากับไอ้พวกหุ่นที่มันโดดมาพยายามฆ่าเราโดยถ้าเราตายแล้วเนี่ยหุ่นตัวใหม่ก็จะส่งมาครับแต่นิดนึงนะพอดีว่ามันจะเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกเลยอะแป๊บแป๊บอ่าโอเคเมื่อกี้เสียงดังเกินนะฮะ มา เกมนี้เล่นง่ายมากสุดๆเราก็แค่ฟันนะเฮ้อเฮ้อเนี่ยแล้วก็หลบแค่นั้นเองพนมเออเรียบร้อยครับผมมาอีกตัวนึงเฮ้ยเฮ้ยอะไรเพื่อน โอ้โถ นี่ฮะเรียบร้อยแล้วเราก็เดินกลับเข้าไปในลิฟต์นะครับลงไปเพื่ออัปเกรดหุ่นยนต์ของเราให้เป็นหุ่นยนต์ที่ค่อนข้างจะเทพขึ้นใช่ไหมง่ายๆสบายบืออัปเกรด available นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นที่อัปเกรดของเรากด E เข้าไปแซวอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ขี้เกียจอ่านนะครับจริงๆจะมีเสียงผู้บรรยายตลอดเลย อ่าเราเลือกได้นะครับว่าจะอัพอะไรอันแรกเป็นโคนก็จะทำให้เรามีชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งชีวิตต่อมาเป็นคิกเตะเตะได้ต่อมาเป็นซอสซอสก็ เอาอัพเป็นดาบได้แล้วก็บล็อกบล็อกลูกธนูได้ครับผมส่วน hammer hammer นี้เป็นค้อนอันใหญ่ๆเลยแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบใช้สักเท่าไหร่แล้วก็ energy capacity จะเป็นอย่างธนูนะครับธนูเนี่ยจริงๆเรายิงได้ทีละนัดแต่ธนูจะยิงได้สองนัดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยธนูอันสุดท้ายครับผม jetpack ก็เอาไว้พุ่งไปข้างหน้านะฮะ อันแรกที่ผมจะอัพเลยก็คือธนูดีกว่าเราเล่นสายธนูไปเลยนี่ จัดการมันซะนี่โดดมาหนึ่งทีครับผมนี่ครับเจอ เฮ้ยบักค้อน แน่บอแน่บอแต่ว่ามันตีค่อนข้างอันตรายฮะ แน่บอเฮ้ยเฮ้ยพนมอือหือนี่ตัวสุดท้ายครับผมมาดิ นี่ไงเรียบร้อยกลับฮะแล้วเราก็กลับแค่นี้เองตรงนู้นนะครับเป็นพระราชาของมันอะแล้วก็คอยสั่งการนู่นนี่นั่นต่อไปครับเป็น Spider Throne ห้าพัน ไอตัวนี้จะเป็นแมงมุมเดี๋ยวมาดูกันฮะ อัพ Energy Capacity ดีกว่า จะได้ยิงธนูได้สองลูกนะซึ่งจะทำให้เราใช้ธนูได้มากขึ้นนี่นี่นี่ยิงก่อนเลยอะ ยิงก่อนเลย ปึ๊บ อย่าโดดนี่ครับเรียบร้อยฮะอ่ะแล้วก็รอ recharge ครับจังหวะนี้พวกมันก็ตามมาไอตัวนั้นยิงระเบิด รึบ อะไรเล่าอะไรเล่าเฮ้ยระเบิด อะไรเล่า ผมแบบเทพมากเทพขั้นสุดเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยบัดอะอ้าวเฮ้ย อย่าฟันเฮ้ยบักห้าขวมึง <laughs> อ่าไอ้ธนูแบบไม่รู้ตัวว่าตัวเองตาย ยิงเลยดิ ยิงเลยดิโอ้อื้อ อื้อไม่ no no อ๋อเป็นไงยิงกันเองครับมึงไม่เกี่ยวกับผม เฮ้ย เอื้อ <laughs> ล่วง ไหนไหน เฮ้ยอย่าพนม มันไม่ดีนะเรามาฮะโอ้เหลือขาเดียวก็เดียวก็เดียวยังจะสู้อีกเหรอเดี๋ยวฮะเดี๋ยวผมยิงธนูใส่หมอนั่นปึ๊บเรียบร้อยแกเราได้ตายไปแล้ว <laughs> ตรงนี้เป็นสปริงเด้งดึงอ่าโดดมาฮะ ดึง มีใครอยู่ตรงนี้ไหมไอหุ่นยนต์ เฮ้ยแบบนี้มันจบไม่รอฮะจบไม่รอมันต้องจบแบบนี้ ดึงอ้าวอ้าว <laughs> โอ้แล้วตัวนู้นอะไร <laughs> อุ้ย ฮั่นตาย อ่ะโดดขึ้นไปชวงตายไปเถอะก็วุ๊บเราต้องฟันหัวตรงกลางมันใช่ไหมไอ้นี่ป้องกันตัวทุกทิศทางเลยเว้ยเอ้ยอ้าวขนาดล้มยังเด้งได้นี่พลิกตัวกลางอากาศเกมนี้ระบบโมเมนตัมแม่งเทพเรียบร้อยตายแล้วฮะ ใน stage อ่า episode หนึ่งก็จะมีประมาณสิบด่านผมจะพยายามให้ผ่านสิบด่านแล้วเราก็จะจบคลิปกันนะครับนิดนึงนะผมจะอัพเป็นโคลนไว้แล้วกันร่างโคลนของเรานะครับพอเวลาเราตายเนี่ยเราจะได้เกิดมาใหม่เป็นร่างโคลนร่างนี้นะฮะจะได้ง่ายๆหน่อยนะโอเคครับผมเป็นพวก hammer ที่มีจิตวิญญาณมากขึ้นเดี๋ยวจัดการพวกนักธนูก่อน ปึ๊บ อุ้ยโอ้โหนิดเดียว ไอ้บ้าบอคอละครังไอ้บ้าบอคอละครังฮึบ เฮ้ยอย่าใจเย็นๆพี่ เฮ้ยโอ้โหนักธนูยังมีเว้ยเดี๋ยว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 อันตรายอันตรายมันเป็นเกมแบบแนวเล่นยากอะเนี่ยไม่ใช่เล่นง่ายๆนะเฮ้ย เฮ้ย ต่อยแกตายปะไม่ตายนะฮะเดี๋ยวขอจัดไอ้นี่ก่อนดิลบแบบดิจิตอลเฮ้ย <laughs> เฮ้ยนี่นะมาดิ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  ทำไร โอ้ยโอ้โห อันตราย อือหือฟัน ฟันยับฟันยับยับแม่ยับแม่ เรียบร้อยพนมเราเจอธนูบ่อยมากเดี๋ยวผมจะอัปเกรดป้องกันธนูแล้วกัน block arrow ครับในระยะเก้าสิบองศาเนี่ย เราหันหาธนูประมาณเก้าสิบองศาก็แบบนี้ใช่ไหมหัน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 ไปอ่ะเป็นใครครับเนี่ย โอ้โหมี jetpack ด้วย อ้าวเจ็ตเหรอเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนเจ็ตก็เจ็ตดิเจ็ตก็เจ็ตดิมาดิแน่นอนน่ะไอ้พวกนี้มีเจ็ตด้วยครับถ้าเรามีเจ็ตเราก็จะใช้แบบมันนั่นแหละ นี่ไงเจ็ตอ่ะ โอ้ อย่ามาอย่าอุ้ยอย่ามาซ่ากับพี่ได้ไหม ไอ้พวกนี้อ่ะเวลาใช้เจ็ตแล้วแม่งเหมือนซามูไรนี่นะ มาดิฮึบเฮ้ยมันอย่าเทพเราจะต้องมีการหลบหลบเฮ้ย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  เฮ้ยเออเนี่ยเราก็จะตาย บ้าบอคนละครังว่ะเดี๋ยวขึ้นไปสู้ใหม่แป๊บหนึ่งฮะ นี่นะเรียบร้อยครับผมเรากลับไปอัปเดตอ่ะเราอัพโคนอีกผมกลัวตายผมบอกเลย แบบนี้ นี่นี่นี่นักธนู เออแกเธอได้ตายไปแล้ว ฮึบโอเคยิงไปฮะโดนปะ เฮ้ยมันโดดหลบ แม่งทำเท่ ทำเท่ว่ะ เอ้ย ตกใจนึกว่าโดนธนูยิงฮึบหลบก่อนฮะ เอ้ย โอ้โหตกใจขนลุกอะเนี่ยไม่อยากตาย มันนานด้วยไม่ใช่เล่นแป๊บเดียวไอ้บ้า หาจัดข้างล่างก่อนเดี๋ยวขึ้นตามไปฟันทีละตัวเลยโอ้โหค้อน โผล่มากันหมดเลย ค้อนนี่เป็นสายถึกนะฮะที่ตัวนี้มันยังอยู่ปะเนี่ย เออยังอยู่นี่หว่านึกว่าตายไปแล้วเฮ้ย อย่ามายุ่งกับพี่ถอยไปก่อนฮะไม่มีใครใช่ไหมตรงนี้ อย่าโดดเรียบร้อยครับผมกลางหัวเลยไปยิง pitching shot ได้ปะเนี่ยคนล้มอย่าซ้ำใช่ไหมเขาบอกอะ โอ้โหนี่ไงนี่ไงกูฟันเลยเด้อ <laughs> เอาเอา ฟันเลยนี่หัวแตกไอ้นี่เหลือขาเดียวก็เดวก็เดว ขาเดียวดินก็เดวก็เดวก็ยังไปทำเขาได้ <laughs> อุ้ยโอ้นักดาบนักดาบขั้นเทพทุกคนเลย เฮ้ย ระวังระวังระวังเฮ้ยมันฟันกันเองได้ฮะไอ้พวกนี้ต้องหลอกล่อมันล่วงลงมาแน่จริงล่วงลงมาดิ เฮ้ยแน่จริงเดิดเดิดลง <laughs> นั่นไงเรียบร้อยฮะตายครับไอ้พวกนี้เป็น สปริงเด้งดึงที่จะทำให้คนตายได้ง่ายๆเรียบร้อยตัวสุดท้าย อุ้ยโอ้โหมันเด้งไปมันใช้ทักษะอ้าวโดดเด้งสวยสดโดดเด้งอ้าวตายดิครับยังไม่ตายอีกอะ ยังไม่ตายอีกเหรอ เออ อุ้ยแขนขาดแล้วมึงยังไม่ตายมึงเทพเกินเทพซ่านายกำลังทำอะไรอยู่น่ะ ฉันมาแล้ว เท่ปะโอ้โหนึกว่าจะเท่ยิงธนูกลางหัวนี่ไง เสร็จครับระวังครับ โก้ ยิงธนูเยอะๆเลยดีกว่าอ่ะสายยิงธนูเลยอะเฮ้ยอันนี้อะไรอะ โอ้ย โอ้โห โอ้โห เยอะไปมั้ง โอ้โหมันทุบกันเองโอ้ยมึงจะโชว์โหดไปไหนนี่นี่นี่เดินมาระนาบนี้ ยิงโอ้โหโดนสองตัวครับเทพเทพเป็นไงบอกแล้วอย่าซ่ากับพี่น้อง ฉลาดเลือกฉลาดเลือกโอ้โหขาเดียวก็เดียวก็เดียวยังเอาอีกเหรอได้เหรอได้นะ ได้ได้ เฮ้ย อย่าโดดดิตกใจ <laughs> เฮ้ ขยับเข้ามาเลยพี่ไม่เคยกลัวไอ้น้อง <laughs> คือ เฮ้ยเรียบร้อยอย่างง้างเฮ้ยตายไปเลยอย่าไปได้ตีเลยนั่นน่ะยิงด้วยอย่าเข้ามา นี่แน่บอกให้ยิงโหถึกอะ ถึกเวอร์เรียบร้อยหัวแหลกไปฮะด้านบนนี่คืออะไรฮะ อุ้ยมามา ได้เหรอ เฮ้ย ระวังข้างหลังให้ดี มันจะฉลับเฮ้ยเรียบร้อยอ่ะ เราสู้ไม่ได้เราสู้ไม่ได้เราอยู่นานเกินไป นี่โดนอีกหนึ่งระวังเพื่อนเองเถอะจะยิงเองอ่ะ อ้าวโดนด้วยฮะตายอ่ะ ไม่ธรรมดาที่ไหนเอ้ยธรรมดาที่ไหน เอ้ยมันเรียนกระบี่กระบองมาเฮ้ยอย่ามันหวาดเสียวเฮ้ยมันหวาดเสียวมันเสียว <laughs> เอา เออนี่ไงนี่ไง เอาคนสุดท้ายคนสุดท้าย เอาบ่ เอาบ่เฮ้ย what โอ้ยตายได้ไงเนี่ยดันแปดแล้วนะเฮ้ย มันอยู่ไหนวะ มึงดูธนูสี่ลูกกูต้องโดนมึงสักลูกอะ เออนี่ไงบอกแล้วเครื่องกุศล กุศลแท้อ่าโคนสามรอบแล้วกู
Clone created.
โคตรเศร้าชีวิตแบบ โอ้ยแมงมุมอะไรวะนะแมงมุมมานะ ยิงมันโดนปะเนี่ยโดนเว้ยโดนอยู่เฮ้ยเดี๋ยวผมหล่อยแมงมุมก่อนผมงงแมงมุมอะไรไม่เคยเห็นโอ้ตาแหกไปแล้วฮะตาแหกไปแล้วเรียบร้อย แมงมุม แมงมุมก็จ้อยร่อย อ้าวตายดิครับ แมงมุมก็ตายไปแล้วฮะไอ้พวกนี้ก็ตายต่อเลย นี่ไงมาทำไมล่ะ <laughs> ชนะจ้ายัง <laughs> ยังไม่ชนะ ยังไม่ชนะก็ที่ต่างว่าชนะแล้วไอ้บ้าบอ เมื่อกี้มีใครตายเพราะลูกดอกของข้าไหมโหมัน มันเป็นว่ะเฮ้ย เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยฟันกูกลางอากาศเลยมันฟันเรากลางอากาศได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยให้เกียรติธนูหน่อยดิธนูธนูโหดนะเฮ้ย โหดจริงแม่งไม่แพ้อย่างนี้หรอก เออโอเคตัวสุดท้ายเอ้าเอ้า ยิงเจาะไปครับ ชนะตอนท้ายหลังจากตายตัวที่สองทุกทีเลยโอเคด่านสุดท้ายขอทำโคลนไว้แล้วกันอย่างน้อยเนี่ยนักธนูที่โหดที่สุดในโลกเออลืมบอกไปนะฮะตรงนี้คือตัวของเรานะฮะมันก็จะบอก stat ว่าตัวเราชื่อเชอร์บีทรานนะครับอายุหกสิบปีชอบสีน้ำตาลแล้วก็เป็นคนทำชีสนะครับอาชีพโอเคเราเอาโคลนกันฮะ
Clone created.
ไปด่านสุดท้ายมาดูซิว่าจะเจออะไรปึ๊บโหนั่นเป็น อันนั้นเป็นขั้นเทพนะฮะเฮ้ยไอ้ตรงพวกนี้มัน ตีหน้าอกไม่ได้เหรอ โอเคตัดขาไปเอ้า ขาก็ไม่หักเหรอ เอาละฮะอย่าให้มันเข้ามาใกล้ได้มันหลบเฮ้ย มันเป็นว่ะมันเป็นในพวกนี้ หลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยเรียบร้อยโอ้โหหัวหน้า หัวหน้าตายอย่างนั้นไม่เข้าใกล้นะครับบอกเลยสายธนูวิ่งอย่างเดียว วิ่งหลบอย่างเดียวเฮ้ย นี่ไงโอ้โหสองตัวเป็นไงอะอ่ามึงหลบไปดิ นี่แน่เรียบร้อยครับผมโอเคเราต้องเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอะ
Waiting.
มันพาเราไปไหนฮัลโหล ตกใจ
New destination.
อ๋อพาไปในที่ใหม่นะฮะโอ้ยโอ้ยงง งง อ๋อพาเรากลับมาที่โรงรถเหรอเฮ้ย what อะไรอะ แกเป็นใคร อ๋อครอบครัวใช่ไหมเจอครอบครัวเออเศร้ากูงงจริงเลยคลิปนี้คงต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ Clone Drone in the Danger Zone นะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วฮะชอบอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วไปเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ